เคยไหมคะเวลาที่พอร์ตคุณโดนลากแล้วไม่รู้จะทำยังไง เพราะที่ไหนที่ไหนก็คงจะบอกให้คุณ stop loss แต่เชื่อไหมว่าการ stop loss บ่อยๆนั้นก็ทำให้เงินของคุณหมดพอร์ตได้เหมือนกัน Zenith Academy เราส่งสัญญาณการเทรดทั้งแบบ Day Trade ในระบบพ่อมดทองคำและแบบ Run Trend ระบบ Magic Signal ที่มีกลยุทธ์การแก้พอร์ตโดยเฉพาะในตัวของมัน ไม่จำเป็นเสมอไปที่คุณจะต้อง Stop Loss หรือตัดกำไร เพราะสุดท้ายนั้นคุณก็สามารถทำกำไรกลับมาโดยกลยุทธ์ของโค้ชค่ะ
ไม่มีใครสอนไม่มีใครพูดถึงการแก้เกมผมเพิ่งได้ยินจากคุณครูจิ๊บนี่แหละสอนแก้เกมแก้ได้ด้วยเหรอครับ
ด้วยประสบการณ์การเทรดมากกว่า 10 ปี รวมถึงมีอัตรา win rate ชนะถึง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์
เราก็ต้องยอมรับตรงๆนะว่าค่อนข้างที่จะแม่นประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์มาอยู่กับที่นี่มีวิธีคิดแล้วก็ปรับวิธีการเล่นได้เงินมากขึ้นได้กำไรมากขึ้นชอบตรงที่ว่าโค้ชไม่กักมีอะไรบอกหมด
มือใหม่ก็เทรดเป็นได้กับห้องเรียนฟรี รู้เรื่องภายใน 5 ชั่วโมง เทรดเป็นได้ใน 1 วัน
ก่อนที่จะมาเรียนผมพอร์ตแตกไปแล้ว 3 ครั้ง ผมพยายามเปิด Facebook เพื่อที่ insight เข้าไปหาโค้ชจิ๊บจนกระทั่งได้เบอร์โทรแล้วก็โทรมาหาแล้วก็ไปเรียนวันนั้น การเรียนวันนั้นมีผลทำให้พอร์ตที่มีอยู่เนี่ยมันเพิ่มขึ้น ซึ่งมันเป็นอะไรที่เทคนิคที่ขั้นสูงขึ้น และวันนี้เจอทางสว่างกับโค้ชจิ๊บโค้ชอ้นแล้ว
พร้อมมันกับห้องสัญญาณที่ส่งสัญญาณให้คุณทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ อีกทั้งคุณยังสามารถมาเทรดสดกับโค้ชได้ทุกวัน และเครื่องมือมหัศจรรย์ที่มีให้เฉพาะสมาชิก Zenith Academy กับ template สุดพิเศษที่คุณสามารถทำกำไรแบบเทพๆได้ตั้งแต่วันแรกที่คุณเริ่มเทรด และถ้าไม่อยากพลาดโครงการดีๆ กับสมาชิกทุกคนสามารถเข้าร่วมโครงการปั้นพอร์ต 200 เหรียญ เปลี่ยนพอร์ตเล็กให้เป็นพอร์ตโต ดูแลสมาชิกอย่างใกล้ชิดแบบครอบครัว ความตั้งใจของเราจะไม่หมดอยู่เพียงแค่นี้ และโครงการดีๆยังมีอยู่เรื่อยๆให้กับสมาชิกครอบครัวของ Zenith ถ้าคุณไม่อยากพลาดเข้ามาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกับ Zenith ทำกำไรไปพร้อมกับเรา